ส่วนเรื่องนี้นี่ผู้หญิงคนนี้สุดจะช้ำท่านผู้ฟังครับ นะ นี่ก็ไปช่วยงานราชทัณฑ์มาถึงเป็นสิบสิบปีเลยนะ นะครับ ช่วยงานอะไรติดคุกนะดิ <laughs> คดียาเสพติด สิบกว่าปี นะออกมานี่ก็เอ่อหวังที่จะเออมาอยู่กับบ้าน อยู่ที่บ้านนะทำทงทำสวนอะไรพวกนี้ไปเรื่อยเปื่อยบั้นปลายชีวิตเนาะ ปรากฏว่า อดีตผัวนี่ มันขายบ้านมันขายสวนทุเรียนไปหมดแล้วอะล่ะ สิบกว่าปีนี่เปลี่ยนมือไป หลายมือแล้ว ที่ตอนเนี้ยไม่จักจะทำยังไงไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว อยากจะรู้จริงเนี่ย ขายกันไปได้ยังไงทั้งทั้งที่บ้านหลังเนี้ยมีชื่อของยายแกเป็นเจ้าของแค่คนเดียวเออ ไปดูกันหน่อยเรื่องราวข่าวนี้ผู้หญิงคนหนึ่งครับอายุห้าสิบสามปี นะหลังจากพ้นโทษคดียาเสพติดเดินทางกลับบ้านที่พ่อแม่เคยสร้างเอาไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรงหวังที่จะเป็นที่อยู่อาศัยทำสวนทุเรียนเลี้ยงชีพในช่วงบั้นปลายชีวิตก็ต้องน้ำตาตกครับ เมื่อพบว่าอดีตผัว ที่เคยเลิกรากันไปกว่าสองปีแล้ว นะสาเหตุเพราะว่าติดการพนันและก็ติดผู้หญิง นะอดีตผัวย่องกลับมาแอบขายบ้านและสวนทุเรียนแล้วก็เชิดเงินไปจนหมด ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้นะติดคุกอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงสงขลาก็จึงร้องขอความเป็นธรรมถามถึงหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องว่าซื้อขายกันได้อย่างไร ทั้งที่ผู้เสียหาย มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในทะเบียนบ้านอย่างถูกต้องตามกฎหมายเจ้าของบ้านเขาก็ถาม ใครเป็นคนเซ็นรับรองหนังสือซื้อขายบ้านให้ ล่าสุดเรื่องนี้ครับ นักข่าวก็ลงพื้นที่แล้วไปเจอกับนางสาวรัชนีพร อายุห้าสิบสามปีชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับหลังได้รับการร้องเรียนขอความเป็นธรรมซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ที่โรงพักท่าแซะจังหวัดชุมพร รัชนีพรบอกว่าเดิมเนี่ยก็เป็นคนสุราษฎร์พ่อแม่มาซื้อที่ดินเอาไว้แปลงหนึ่งจำนวนห้าไร่ แล้วก็ปลูกบ้านตนเองก็พาผัวมาอยู่ด้วย นะมาอยู่ด้วยกันนี่แหละนะซึ่งก็เป็นสมบัติของพ่อแม่ของตน บ้านหลังนี้มีชื่อของตนเป็นเจ้าบ้านแต่เพียงผู้เดียวไม่มีชื่อผัวอยู่ในทะเบียนบ้าน ต่อมาผัวไปติดการพนันและติดผู้หญิงแล้วก็พาผู้หญิงหนีไปทิ้งให้ตนเองอยู่บ้านสองปีกว่า ระหว่างนั้นก็ทำสวนปลูกทุเรียนเอาไว้ เจ็ดสิบต้น ก็หลังจากที่ตนเองโดนจับ คดียาเสพติด ก็ต้องอยู่ช่วยงานราชทัณฑ์อยู่สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดเดือนนะเกือบสิบสองปีอ่ะท่านผู้ฟังครับ เพิ่งจะพ้นโทษถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมา ต่อมาเนี่ย วันที่สิบเอ็ดกันยายนออกมาจากคุกแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านหลังนี้ปรากฏว่ามารู้เรื่องรู้ราวว่าถูกอดีตผัวที่เลิกกันไปเนี่ย มันย้อนกลับมาขายบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไป ระหว่างที่ตนเองช่วยงานราชทัณฑ์อยู่เออมันขายไปเรียบร้อยละ สิบกว่าปีมันทำเรื่องขายไปเรียบร้อยอ่ะก็ทำให้เดือดร้อนเป็นอย่างมากไม่มีที่จะซุกหัวนอนแล้ว ก็เลยต้องมาไปอาศัยญาติที่อำเภอหลังสวนนะอาศัยซุกหัวนอนอยู่กับเขานะก็อย่างว่าเนาะญาตินะเนาะนะอยู่ไปนานๆก็เกรงใจเขาอะล่ะก็เลยย้ายมาขออาศัยอยู่ที่โรงรถของญาติฝ่ายผัวคนปัจจุบันนะในตำบลเดียวกัน นะซึ่งก็อยู่ใกล้บ้านนะเพื่อที่จะได้สะดวกในการร้องขอความเป็นธรรมไง ก็สอบถามไปทางผู้นำชุมชนกับเรื่องนี้ นะใครเป็นคนซื้อบ้านเนี่ยช่วยเรียกให้มาเคลียร์กันหน่อย นะจะได้หรือเปล่าอืมนะไปหาอบต.ไปหาผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านนะแต่ว่า เรื่องก็ยังเงียบตนเองต้องสืบตามหาคนซื้อคนขายด้วยตัวเองนะ จนทราบว่าบ้านและก็ที่เนี่ย ถูกขายเปลี่ยนมือไปแล้วห้าราย รายที่ห้าล่าสุดที่ซื้อบ้านและก็สวนทุเรียนของตนก็เมื่อปีที่แล้ว นะซื้อไปสามล้าน นะซื้อไปสามล้าน กลับมาเห็นบ้านแล้วก็สวนทุเรียนที่ปลูกมากับมือนี่ก็รู้สึกเสียใจนะก็เกิดความสงสัยว่าทำไม ทำไมถึงมีการซื้อขายกันง่ายได้เหลือเกินทั้งที่บ้านหลังนี้มีชื่อตนเองเป็นเจ้าของซึ่งมีหลักฐานชัดเจนอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเซ็นรับรองหนังสือให้ ทั้งที่รู้ว่าเจ้าเจ้าบ้านเนี่ยเขาติดคุกอยู่นะ ล่าสุดเนี่ยสิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยวันซืนเนี่ยนะตนเองก็นำเอกสารหลักฐานไปร้องศูนย์ดำรงธรรม เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปคุยไปเจรจากันเองทางศูนย์ดำรงธรรมไม่สามารถออกหนังสือให้ได้เอ้าก็ไม่เข้าใจนะเอ้าก็มาร้องขอความเป็นธรรมทำไมทำให้เราไม่ได้แล้วจะตั้งมาทำไมในศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยตั้งไว้ทำไม สุดท้ายก็เลยต้องมาพึ่งสื่อมวลชนอืม นะครับ คือจะไปให้เขาออกหนังสืออะไรล่ะ นะเขาก็ออกทำให้ได้แค่ว่าเออนะวันนี้มาร้องเรียนเรื่องนี้นี่นี่นะกับใครเวลาเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะเจ้าหน้าที่ก็รับทราบเรื่องไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ได้แค่นี้แล้วก็ส่วนจะประสานอะไรยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะจะมาให้ออกหนังสือรับรองว่านี่ที่ดินยังเป็นของ ใครบ้านเป็นของใครอะไรเขาก็คงจะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก อ่าอ่ะแต่ว่าพอเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะมีหน่วยงานมีอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะเข้ามาช่วยดูแลละ มันมีขั้นตอนไหนนะที่มันมีการซิกแซกอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ที่สำคัญเนี่ยตอนติดคุกอยู่ตั้งสิบกว่าปีเนี่ยสิบเอ็ดปีเนี่ย มีใครเข้าไปเยี่ยมแล้วเขาเอาเอกสารอะไรไปให้เซ็นหรือเปล่าเซ็นชื่ออะไรยังไงมั่งหรือเปล่าอืมได้ตรวจสอบดูอะไรดีหรือว่าใครไปหลอกให้เซ็นชื่ออะไรไหม นี่อันนี้นึกดีๆนะอืม เนี่ยไม่งั้นมันจะไปซื้อขายกันได้ยังไงมันจะเปลี่ยนมือได้ยังไงอ่ะเจ้าหน้าที่ที่ดิน นะไหนจะผู้ยงผู้ใหญ่บ้านอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเดือดร้อนนะเดี๋ยว อืมอ่ะแต่เดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าอะไรยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะมาว่าให้ฟังต่อนะครับ คราวนี้ไปดูเรื่องวุ่นๆหน่อยนะครับอ่าวุ่นวายก็เพราะว่านมเล็กไปหน่อยว่างั้นอ่ะอืม <laughs> ไปที่พัทยา นะไอ้แขกอินเดียนี่ก็ สามคนอ่าไปออฟเด็กที่บาร์ไปที่ห้องท่านผู้ฟังครับ อ่าจะพากันไปกินโรตีครับตกลงกัน สามพัน ปรากฏว่าขึ้นห้องเรียบร้อยแก้ผ้าเรียบร้อยนะไอ้บังสามคนนี่ว่าโอ้ อีนี่ไม่ตรงปกนะจ๊ะเธอจ๋า <laughs> ผู้หญิงก็งงเอาไม่ตรงยังไงแล้วเนี่ยบอก โอ้อีนี่ทำไมนมเล็กจังไม่ตรงปกว่างั้นไม่เหมือนกันที่คิดเอาไว้นะ อ่ะผู้หญิงก็บอกก็จะไปรู้แล้วแกคิดยังไงอ่ะ <laughs> ก็ตกลงกันแล้วก็มาสิเออ จ่ายมัดจำมาก่อนล่วงหน้าพันหนึ่งนะนี่บอกไม่เอา ผู้หญิงก็บอกไม่เอาก็จ่ายไม่สองพันเออมันไม่ให้ครับ <laughs> ไม่ให้นะ ปรากฏว่านอกจากไม่ให้แล้วยังแจ้งตำรวจมาอีกนะครับอืม ตำรวจเมืองพัทยาชลบุรีรับแจ้งขอความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะสัญชาติอินเตอร์เดียสามคนนะ แจ้งบอกว่ามีผู้หญิงไทยเข้าไปในห้องแล้วก็ไม่ยอมออกมา ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยเลียบชายหาดพัทยาสิบเอ็ดหนองปลือบางละมุงครับเจ้าหน้าที่สายตรวจไปทำการตรวจสอบ ที่ห้องนี้ครับเจอผู้หญิงอายุสามสิบห้าถึงสี่สิบปีเนี่ยนั่งอยู่ เปิดห้องเข้าไปตำรวจเปิดห้องเข้าไปตกใจครับ อ้าว คุณตำรวจมาทำไมคะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะอืมนะครับ ก็เขาแจ้งมาก็ก็ก็ต้องมาเนี่ยมันมันยังไงกันเนี่ยฮะ เขาบอกว่าไม่ตรงปกอะไรยังไงเนี่ยมันมันยังไงผู้หญิงเขาก็บอกว่า ไอ้บังสามตัวเนี่ย <laughs> มันออฟหนูมาจากบาร์หนูทำงานอยู่ที่บาร์อืม นะก็ โดยก็ตกลงกันที่สามพัน นะหนูก็เอามัดจำมาก่อนสองพันไงเออแล้วก็พากันมาที่ห้องพักเนี่ย แต่พอมาถึงเนี่ย มันไม่พอใจมันบอกว่านมหนูเล็กอ่ะ นะพี่จ๋า มันบอกว่านมหนูเล็กเกินไปเนี่ยแล้วก็หุ่นไม่ตรงสเปคมันด้วยเอา แล้วมันความผิดอะไรของหนูแล้วเนี่ย <laughs> อีตอนมันอยู่ในบาร์มันเห็นหนูสวยนะ มันก็คงจะโดนไฟหลอกตาน่ะ <laughs> <laughs> ส่วนใหญ่ขี้เมาก็จะโดนไฟหลอกตานะ แต่ว่าก็ตกลงกันแล้วอ่ะอ้าวหนูก็มาแล้วอ่ะ หนูก็เสียเวลาหนูอ่ะเอออ่ะอ่ะไม่เอาก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาเงินส่วนที่เหลืออีกสองพันมาสิหนูก็จะได้กลับไปทำงานต่อ นะเอาบังนี่มันก็เลยบอกว่าอ่ะดังถ้างั้นเดี๋ยวขอลงไปแลกเงินก่อนรออยู่แป๊บหนึ่งว่างั้นนะ นะแล้วมันก็มาพร้อมกับพี่จ่านี่แหละค่ะมันยังไงของมันเนี่ยอืม ทางด้านไอ้สามหนุ่มอินเตอร์เดียนี่ไอ้สามบังนี่นะก็บอกว่า อีนี้พวกฉันสามคนนะก็ยอมรับนะว่าว่าว่าออฟผู้หญิงคน